สวัสดีค่ะสำหรับเนื้อหาวันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือ ฉันต้องการในภาษาโปรตุเกสจะพูดว่าอย่างไร ฉันต้องการ eu quero eu quero ฉันต้องการ ฉันต้องการจะทำอะไร ฉันต้องการจะไปไหน เราก็สามารถพูดต่อได้เลย eu quero อะไร เดี๋ยวมาดูที่ตัวอย่างค่ะ ฉันต้องการท่องเที่ยวรอบโลก ฉันต้องการไปประเทศโปรตุเกส ฉันต้องการรถยนต์ใหม่หนึ่งคัน ฉันต้องการไปชายทะเล และฉันต้องการเรียนภาษาโปรตุเกส เราจะพูดว่าอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ ฉันต้องการท่องเที่ยวรอบโลก Eu quero viajar pelo mundo. ฉันต้องการไปประเทศโปรตุเกส Eu quero ir para Portugal. ฉันต้องการรถยนต์ใหม่หนึ่งคัน Eu quero um carro novo. ฉันต้องการไปชายทะเล Eu quero ir à praia. ฉันต้องการเรียนภาษาโปรตุเกส Eu quero aprender português. เป็นไงบ้างคะ เนื้อหาไม่ยาก แล้วเจอกันเนื้อหาต่อไป ขอบคุณค่ะ